สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับเพจสินค้าไอทีของมันต้องมี EP 3 เคยเจอปัญหานี้เหมือนกันไหมคะ จะชาร์จแบตทีไรแต่ปลั๊กก็เป็นทุกที วันนี้นะคะเพจของเราก็มีสินค้าดีๆมานำเสนอให้กับทุกท่านค่ะ จะเป็นยังไงกันบ้างไปชมกันเลย หัวชาร์จ 6 พอร์ต Lumira รุ่น LH-001 เป็นพอร์ต USB Charger ที่ได้รับมาตรฐาน หมายถึง 6 พอร์ต USB และเป็นแบบ ควิกชาร์ต 3.0 ชาร์จเร็ว ง่ายและสะดวกยิ่งขึ้น สามารถชาร์จอุปกรณ์ได้พร้อมกันหลายเครื่อง หัวชาร์จได้รับมาตรฐานใช้งานได้ดี หัวชาร์จได้มาตรฐานด้านความปลอดภัย และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม มีขนาดเล็กและสามารถพกพาได้ทุกที่สำหรับนักเดินทาง เป็นยังไงกันบ้างคะกับสินค้าตัวใหม่ที่ทางเพจมานำเสนอในวันนี้ ถ้าใครสนใจก็อย่าลืม inbox เข้ามานะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ